Miyamoto แกนยี่สิบมิล ก็รั่วครับรั่วซึม ลูกค้าทางไกลส่งมาซ่อมครับ อันนี้บ้านเย็นชากำลังตัดครับ อ่า เดี๋ยวเราตัดต่อเกลียวให้ครับแล้วก็เซตให้ ยังไงก็หนึบกว่าเดิมครับดีกว่าของใหม่แน่นอนชัวร์ เดี๋ยวมาดูฟิลตอนเสร็จอีกทีครับ แจ๋วไม่ยุ่ง
แจ๋ว
แจ๋ว ถึงเสร็จเรียบร้อยครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอริงให้ เช่นเคย วาล์วล่างก็ปกติครับ Miyamoto แกนยี่สิบมิล ตัดต่อเกลียวให้เช่นเดิม เดี๋ยวประกอบให้ครับเรามาดูฟิลครับผม มียาครับตัดต่อเกลียวให้เรียบร้อยซ่อมเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยครับอ้าวลองดึงดูครับ เนี่ยครับอันนี้เบอร์สามครึ่งครับใส่รถคอก ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไงก็หนึบกว่าเดิมครับยังไงก็ดีกว่าของใหม่แน่นอนชัวร์ครับรับประกัน อ่ะกดลงครับ เนี่ยครับลงก็หนืดกว่าเก่านิดนึง เอาขึ้นครับ เนี่ยครับขึ้นครับเห็นเห็นครับ ลงนิ่มขึ้นหนืดเหมือนเดิม ใช้แรงเยอะนะครับ ออกแรงเลยครับ ใช้แรงเยอะนะครับอ้าวกดลงครับ
ไม่ดูแรงดึง
หนืดเห็นเห็นครับ เอาดึงขึ้นครับ นี่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมอุสวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้วครับผม แก้ว